อัปเดตล่าสุดใบเฟิร์นกดถูกใจโพสต์นี้ รู้เลยว่าคิดอะไรอยู่ ใบเฟิร์นกดไลค์โพสต์นี้ ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆ เมื่อพิธีกรสาวอย่างดีเจดาด้าที่รู้จักทั้งนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก หลังได้ดูแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์ของนายณภัทรแล้วยังบอกว่ามันจุกๆ ก็เลยได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจทั้งคู่ผ่านอินสตาแกรมซึ่งดีเจดาด้าได้โพสต์ภาพที่ถ่ายรูปคู่กัน 3 คน พร้อมแคปชั่นที่เขียนไว้ว่ามันจุกๆอะให้กำลังใจทั้งน้องนายและใบเฟิร์นนะ นายเป็นน้องที่น่ารักมากๆ ส่วนก้านแก้วของพี่แววกอดๆนะ รักใบสุดนะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์รัวๆ รวมถึงใบเฟิร์นที่เข้ามากดไลค์โพสต์ของดีเจดาด้าเช่นกัน เชื่อว่านาทีนั้นใบเฟิร์นน่าจะซึ้งกับกำลังใจที่พี่สาวที่แสนดี มีให้ทั้งกับเธอและนายณภัทรอดีตแฟนหนุ่มอย่างแน่นอน